ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ไบรท์ครับกับโรงเรียนนี้ โอ้ตะกี้แขนเด็กบ้านบ้านร้องดังมาก
ดังกว่าเพลงผมอีกนะ เพลงนี้มันดังอยู่แล้วพี่
ครับ
นะเป็นคนใต้ก็ต้องรู้จักอยู่แล้วเพลงนี้
อันนี้เป็นคนนครศรีธรรมราช
ครับผมนครศรีธรรมราชครับ
ช่วยสอนภาษาใต้น้องออฟหน่อยถ้าจะบอกว่าสวัสดีครับผมชื่อออฟวันนี้ผมมีความสุขมากนี่ต้องพูดว่าอะไร
วัดดีครับ
สวัสดีครับ
ส้มสี
อ๋อ ผมเดี๋ยว
วันนี้ต้องมีความสุขมาก
วันนี้ผมมีความสุขมากๆได้
ใช้ได้ใช้ได้ครับผมอ่ะโอเคเพลงแรกที่ร้องเนี่ยวาระสุดท้ายเพลงของไบรท์เองนะครับก็ฝากติดตามด้วยกันตอนนี้ปล่อย
ใช้ได้ ครับ ครับผม
MV เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
ใน YouTube ไปดูได้
ไปดูได้ครับผม
Channel
ชูแฟนเชียร์ฮะ
True Fantasia นะครับดาวน์โหลดได้ยัง
ดาวน์โหลดก็ ทาง iTunes ก็สามารถโหลดได้นะครับผมแล้วก็รหัสดาวน์โหลดนะฮะดอกจัน 492 244 121 ครับ
ครับผม IG เด็กๆน่าจะอยาก follow กัน
ครับผมก็ Instagram กับ Twitter นะฮะ Bright Idol
ครับ
BRIGHT Bright สว่างนะ
ครับ
แล้วก็ IDOL
Idol
ครับผม
Bright Idol ไป follow ได้นะครับสุดท้ายพี่ไบรท์ครับฝากถึงน้องๆหน่อยนะครับเรียนหนังสือให้อวยพรหน่อยละกัน
ครับก็ น้องๆฮะผอ.ดูอยู่นะครับ <laughs> ตั้งใจเรียนด้วยแล้วกันนะครับผมก็ขอให้น้องๆมีความสุขมากๆในรั้วโรงเรียนนะฮะอย่าคือเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวชีวิตในวัยเรียนให้เยอะๆนะครับผมเพราะว่าออกไปนี่อย่างพี่ไบร์ทนี่ยังคิดถึงวัยมัธยมอยู่เลยนะครับผมก็ เป็นเด็กดีนะฮะเชื่อฟังพ่อแม่นะครับตั้งใจเรียนนะครับที่สำคัญนะครับผมเป็นคนดีของสังคมแล้วกันนะฮะฝากด้วยครับ
โอเค ขอเสียงให้ไปอีกรอบหนึ่งแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
เอาล่ะเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะขออวยพรบ้างกันนะครับก็